ครับผมสวัสดีครับผมคนหนึ่งคนเลี้ยงงัวครับวันนี้นะครับกับพาพี่พาน้องนะครับมา เบิ่งงัวนะครับ อ่าลูกของ KF หกแปด นะครับอายุ อ่าประมาณ อ่าสี่ถึงห้าเดือนนะครับ ลูกสาวนะครับ ลูกสาว KF หกแปด นะครับ อายุ อ่า สี่เดือนเกือบห้าเดือนแล้วครับตัวนี้นะครับ โอ้งามครับพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับ หนาๆเลยครับ อ่านี่ครับ ข้างหลังเป็นตัวแม่มันนะครับเนาะนะครับ ตัวนี้ถือว่าเด็ดครับนะครับลูก KF หกแปด นะครับลูกสาวนะครับ โอ้นะครับขอบนี้นะครับอันอันนี้เป็นงัวของคุณครูบรรจบแสนศรีนะครับ อ่าเป็นวัวของคุณครูบรรจบแสนศรีนะครับ อ่า เป็นแผ่นหลังครับพี่น้องนะ แผ่นหลังหนาๆง่ายๆเลยครับเปๆ นะครับเป็นไม้กระดานเลยครับ นะครับเบิ่งครับพี่น้องนะ ตัวนี้ถือว่าอนาคตไกลครับพี่น้องนะครับ สุดยอดเลยครับตัวนี้นะครับ อ่าใครเห็นก็อยากได้ครับตัวนี้นะครับ อ่าแม่ก็ถือว่า ใหญ่ครับแม่ก็ใหญ่นะครับลูกก็ใหญ่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ อ่านี่คอกเพิ่นก็มีงัวอยู่สี่ตัวนะครับข้างหลังอีกแม่หนึ่งนะครับแล้วก็ด้านข้างอีกแม่หนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้นะจะเป็นงัวที่เป็นจดเพิ่นจด F นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับ นะครับ แล้วก็มีข้างหลังอีกแม่แม่สีดำใหญ่ๆครับพี่น้องนะครับ ครับ ครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมคนหนึ่งก็เรื่องว่าฝากพี่ฝากน้องเพียงสนิทครับพามาเมืองงัวงามๆครับพี่น้องนะครับ อ่า สวัสดีครับ